ไม่แน่ใจว่าเป็นของเดียวกันไหมอ่ะเฮ้ยมึงมันต้องมีนะเว้ยอันเนี้ยคือทุกคนต้องมีนะเพราะมันดีมากๆตอนนี้สมัยใช้มันเป็นของแรอะแต่ว่ามันเป็นสิวหัวหนองหัวปูดจะกดสิวให้เจอกันนิดนึงนะครับนี่คือสิวปูดหนึ่งนี่คือสิวอีกหนึ่งนะครับก็แกทิ้งสิวไว้นานทุกคนดูเนี่ยมันว่าข้างในเนี้ยมันเป็นรูแล้วแล้วคือมันเป็นแห้งแล้วซึ่งไม่สามารถที่จะกลับมาได้อีกนะถ้าเกิดว่ามันนานเกินไป ต้องใช้เข็มมันจะ
ไม่ไม่บอกกูก่อนเลยเนี่ยนะโอ้โหแตงมันแหลมมาก
มึงว่ากูจะทำไงให้แบบคนดูเขาเข้าใจว่ากูอ่ะไม่ถูกการซื้อตัวหรือว่าแบบจ้างวานอะไรอย่างงี้วะ
มึงก็บอกว่าชอบดิ
มันก็ชอบแต่คือกูไม่ได้ชอบขนาดนั้นเข้าใจปะกูก็แบบเออก็ ก็ชอบตัวนี้ไงตัวอื่นกูไม่เคยชอบถ้าบอกกูชอบแบรนด์นี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาหาว่าอ้าวกูชอบแบรนด์อื่นด้วยเหรอชอบแค่ตัวนี้ไง
มึงก็บอกเขาจ้างไป
กูก็ไม่ได้จ้างกูให้บอกเขาจ้างได้ไงบอกว่าแม่มึงซื้อให้
บอกว่าแม่มึงซื้อให้ไหมล่ะ
แม่มึงดีกว่า ลืม
แม่มึง
แม่มึงไง
แม่มึง
แม่มึงไงมึงไม่ต่อยคุณ
แล้วมึงว่ามันสำคัญปะล่ะ
มันก็สำคัญนะคือแบบพี่แบบสาวประจำบ้านคือต้องมีทุกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีเหรออืม
มันเป็นของแรอะ
นี่ไง มึง นี่ไง
ของแรงงั้นแรงงั้นเหรอของแรงของแรงงั้นเหรอ กูรู้แล้วกูรู้แล้วมึง
อะไรวะ
มุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel ทุกคนสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะบอกว่า acting เมื่อต้นคลิปบอกเลยว่าว่าเก่งอ่ะอาจจะแดงหรอวันคือเรื่องของเรื่องอ่ะต้องขอเล่าก่อนอย่าเพิ่งรู้กันอย่าเพิ่งอย่ารีบรู้อย่าเพิ่งรีบรู้เร็ว ต้องบอกก่อนว่าแตงอ่ะเคยใช้สิ่งสิ่งนี้มานานมากๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับว่าแตงอ่ะไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าแตงอ่ะแบบอุ้ยโดนจ้างมาหรือเฮ้ยสปอนเซอร์หรือเปล่ายังไงแต่คือแตงอ่ะมีของสิ่งเนี้ยนานมากแล้วฟังก่อนนะคือแตงอาจจะไม่ได้แบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของเดียวกันไหมอ่ะแต่คือแตงอ่ะวันนี้มันเข้าเซเว่นแบบเดินเข้าไปเซเว่นแล้วก็หันมองว่ามีอะไรน่าใช้บ้างว่าปิดทงปิดเทอมเนาะจะเปิดเทอมอยู่แล้วเนาะนี่นั่นอ่ะแต่ก็เปิดหรือปิดวะจะหันไปเจอตัวตัวหนึ่งแล้วก็แบบอุ้ยซื้อมาลองใช้ดีกว่าจังหวะที่เราบีบเปรี้ยออกมาแล้วเราก็ดมแบบ มันใช่เลยทุกคนแล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นเหตุการณ์สมมติไปอะว่าแบบต้องคุยกับผู้ช่วยจริงๆว่าแบบเฮ้ยมึงมันต้องมีนะเว้ยอันเนี้ยคือทุกคนต้องมีนะเพราะมันดีมากๆตอนนี้สมัยใช้สมัยที่ยังใช้มีทั้งหมดสองสีเป็นสีชมพูกับสีฟ้าคือบอกกันนะไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่านะสีฟ้าช่วยการแต้มสิวสีชมพูอ่ะมันช่วยหน้าขาวใสแล้วเราก็ใช้สีฟ้าแบบบ่อยมากเพราะทุกครั้งที่แบบสิวขึ้นก็จะแต้มตัวนี้ปุ๊บอีกวันนึงก็จะยุบเลยเว้ยทุกคนแล้วมันก็จะกดออกง่ายขึ้นหรือบางเป็นที่แบบเป็นหนองๆมันก็จะเป็นหัวสุกๆอะไรเงี้ยเร็วมากๆทั้งก็เลยแบบดมกลิ่นอะไรอย่างมันใช่คือต้องไม่รู้นะว่ามันใช่หรือไม่ใช่ทางเจ้าของแบรนด์มาเห็นปุ๊บก็คือคอมเมนต์เอาหน่อยนะครับหรือใครก็ตามที่แบบรู้จักอะคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันใช่ตัวเดียวกันไหมแต่กลิ่นมันคือเดะเขาจะเป็นเดะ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  ก็คือตัวนี้ครับทุกคนตื้อตัวนี้คือเฮ้ยพูดเหมือนสปอนเซอร์ป่ะ ตัวนี้คือ ยีนฮีนะครับผม acne cream นะครับทุกคนด้วยความที่ซองเขาธรรมดามากราคาไม่แพงนะครับผมซึ่งจะให้ดูก่อนทุกคนอันเนี้ยคือแตงอะซื้อมาแบบไม่ได้คิดอะไรเพราะมันเห็นว่ายันฮีก็เฮ้ยเราเคยใช้ยันฮีตัวนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่คือจังหวะที่ต้องบีบมาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนดูนะขาวๆเหลืองๆเงี้ยทุกคนเนี่ย เห็นปะซึ่งกลิ่นใช่เนี่ยกลิ่นใช่เลยถึงจำได้เลยเมื่อก่อนแบบสมมตินี่คือฝ่ายได้เป็นสิวใช่ปะฝ่ายอย่างนี้เลยนี่จบหรือบางทีก็เป็นก้อนๆอย่างนี้ปุ๊บ แล้วคือแบบเราอะลืมตัวนี้ไปแล้วเอาจริงนะคือจำได้ว่าเมื่อก่อนคือใช้ดีมากคือตั้งใช้สมัยตั้งแต่แบบเป็นสิวหนักๆอะทุกคนจำได้ปะนั่นแหละสมัยนั้นเลยตั้งใช้แล้วคือตั้งชอบมากแต่คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะแต่กลิ่นใช่แล้วอันเนี้ยไม่รู้จริงเดี๋ยวตั้งจะหาข้อมูลตอนสุดท้ายแต่ขอลองใช้ก่อนไม่รู้ว่าการใส่ซองนี้ปุ๊บอาจจะแบบเฮ้ยงบฉันหมดหรือเปล่าก็เลยมาใส่ซองเพื่อที่ว่าเออลดคุณภาพลงหน่อยไหมลดโน่นนี่นั่นหน่อยไหมเพราะว่าต้นทุนฉันหมดอะไรเงี้ยเนี่ยปะซึ่งคนที่จะให้ทดลองใช้นะครับผมก็ จะใช้ดีปะวะเออคือตอนแรกคุยกันว่าเออต้องให้ต้องลองใช้เพราะตอนนี้เราไม่เป็นสิวเลยทุกคนแต่ก็เลยว่าต้องหาคนที่เป็นสิวแล้วแหละก็คือเติร์กอะมันเป็นสิวหัวหนองหัวปูดตั้งเลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับมันแต่คือตอนนี้ควรหาน้ำเกลือหรือว่าอะไรสาดมันก่อนไหม เติร์ก เดี๋ยวขอปลุกเติร์กนึงนะทุกคนมันไม่ตื่น
A few moments later.
มาแล้วครับทุกคนเขาจะคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างนี้นะครับผมว่าพี่เติร์กหายไปไหนนะครับก็คือเติร์กอยู่ดีนะครับหุ้ยเสื้อสีแดงสีน้ำเงินพอดีอะแบบ สั่งเวียนศึกเพิ่งตื่นเหรอ
อืม
โอเคไหมหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
อ่า อ่า
เก่งนะ วันนี้นะครับผมหายคำว่าพี่เติร์กไม่เห็นเป็นสิวเลย นี่ครับทุกคนนี่คือสิวปูดหนึ่งนี่คือสิวอีกหนึ่งนะครับผมแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งเฮ้ยมึงว่าใครหล่อกันนะเป็นพี่กับน้องมึงว่าใครวะ
ตอนนี้ตอมชอบ
ผู้ช่วยมึงว่าใครหล่อกันวะระหว่างครูกับเติร์ก
มึง
เข้าใจนะมึงกูเป็นคนถือเงินเดือนของมึงอยู่ยังไงล่ะซึ่งวันนี้นะครับผมจะให้เติร์กลองแต้มสิวให้เติร์กอาบน้ำนะครับลองแต้มดูสมัยก่อนที่ตั้งเคยใช้อ่ะพูดไม่เวอร์นะทุกคนถ้าตั้งกดสิวออกปุ๊บแต้มหนึ่งวันอ่ะหายเลยแห้งเลยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นสิวหัวปูดๆอย่างน้อยสองวันนะครับติดต่อกันหนึ่งสองอ่ะอีกวันหนึ่งอ่ะสิวจะแห้งลงแบบกดได้เลยทุกคนแต่เนี่ยไม่รู้ว่าจะกดได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับซึ่งเติร์กปกติตอนนี้ก็คือไม่ทาอะไรนะครับผมก็คือไม่ทาอะไรเหมือนเดิมก็คือแต่ด้วยสันดานของเติร์กอ่ะ อันนี้ไม่ได้ด่านะเติร์กก็คือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าอ่ะตื่นมาปุ๊บอาบน้ำปุ๊บแล้วก็นอน
ให้ธรรมชาติไง
แล้วก็วันทำอะไรนอนก็นอนดึกเล่นแต่เกมแล้วก็นู่นนั่นวุ่นวายไปหมดก็จะกินข้าวทายากับนู่นกับนี่ไม่คิด
ไม่ใช่อะไรเหรอครับใจเย็น
โอเคเดี๋ยวจะให้เติร์กลองใช้นะครับผมไปแต้มก่อนเลยหนึ่งวันแล้วมาเจอกัน
มันได้เงินมาเนี่ย
ถ้าเกิดว่าได้เงินห้าร้อยจะพูดว่าแบรนด์นี้ว่าเป็นไง
โอ้โหโคตรดีเลยชอบมาก
เจ็ดสิบ
ก็ก็ดีนะมันก็ไม่ได้ว่าอะไร
พันสี่
โอ้มันดีมากเลยอะ <laughs> ชอบอ่ะ
เก่งมาก เดี๋ยวใครเขาไม่ได้จ้างตอนนั้นตึงนะ
เราไม่ได้เงินเหรอ
อืมไม่เงิน ไม่ได้เงินก็แปลว่า
ฟรีครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราให้เติร์กใช้ดูนะครับแล้วก็ตอนนี้เติร์กเป็นสิวอยู่ให้ลองแต้มเลยนะครับอย่างน้อยหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันว่าหน้าเติร์กจะเป็นยังไงนะครับผมก็คือเติร์กแต้มเป็นไม่ใช่ป่ะเอาเนี่ยป้ายลิ้นก่อนแล้วก็อมไว้ประมาณสามวิแล้วก็จากนั้นมันจะค่อยๆซึมเข้าหน้าเอง
อ๋อมันจะแบบว่ามันจะปลดมาทางผิวหนังเนี่ยเหรอ
อ่าแลบลิ้นหน่อยมา
อะไร
<laughs> โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวขอให้เติร์กไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเอากล้องนี้ไปในห้องน้ำด้วย
จริงไหมเนี่ย
อ่า
ก็เห็นหนอนน้อยกูหมดเลยเด็ก
งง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 ูรีบมาเข้าบ้านนุ อ่ะทุกคนยังไม่รู้นะเติร์กอะตอนนี้เติร์ก cast เกมอยู่นะครับทุกคนใครที่ชอบ cast เกมเล่นเกมแล้วแต่ไปติดตามเติร์กได้ช่วยติดตามหน่อยทุกคนคือมัน cast เกมของคนจัดมามันสองเดือนแล้วนะคนอยู่มันหกคนไม่เยอะกว่านี้ซึ่งหกคนก็มีใครแตงแม่น้าไอดีมันเองไอดีผีมาแล้วก็แฟนมันหกคน
ก็เยอะนะ
คุยกันเองคุยวนๆอยู่ก็เฮ้ยทำอะไรอ่ะพี่เฮ้ยพี่ได้สนุกมากอีกคนก็ตอบเฮ้ยเป็นไงอ่ะก็คือเป็นมันนั่นแหละ
เฮ้ยเหมือนคลิปใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าคุยคนเดียวอะ
อ่าเราเอง โอเคครับทุกคนติดตามหน่อยเดี๋ยวขึ้นช่องมาให้ตรงนี้นะครับผมเฮ้ยตามไปแล้วเต๋อแคทเธอรีนยิงมัน ทุกคนครับเดี๋ยวจะกดสิวให้เติร์กกันนิดนึงนะครับผมให้เติร์กอะมันได้กดสิวแล้วก็เดี๋ยวสิวออกไปแล้วก็ลองแต้มสิวเลยปกติแล้วอย่างที่บอกอะวันเดียวจะหายถ้าเกิดกดสิวนะทุกคน
แล้วมันไม่ได้บอกกูก่อนเลยเนี่ยอันนั้น
ว่าสคริปต์ก่อน
เฮ้ยเจ็บปะเนี่ยเอาดีๆแต่ไม่ให้กดสิวเลยนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บแต่ไม่เจ็บ
เออ
เราเล่น
เจ็บที่หัวมึงทำหัวกูเนี่ย อ้าวอะไร
นี่นะครับจะเริ่มกดสิวนะครับทุกคนก็คือใครอยากกดสิวนะทุกคนเริ่มจากการดูอะอย่างหัวเนี่ยมันเริ่มสุกแล้ว
ไม่ทำให้มัน ไม่ทำให้สะอาดก่อนเหรอ
สะอาดแล้วเติร์ก
โอ้ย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 แตงแตงจริงจริงโอ้ยเจ็บอุ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่ออกนี่ไม่ออกอุ้ยเติร์กหัวมันแข็งทุกคนการทิ้งหัวอย่างเงี้ยคือห้ามเด็ดขาดเดี๋ยวจะซูมให้ดูเนี่ยเห็นป่ะทุกคนจะมีหัวออกเหลืองๆเห็นป่ะเหลืองๆหัวเงี้ยคือห้ามเด็ดขาดดึงเนื้อให้ตึงๆก่อนแล้วก็ค่อยๆกด
อ๋อโอ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อ
ต้องใช้เข็มมาเติร์ก
นี่มึงแรงขนาดนี้ยังไม่ออกอยู่เหรอ
คือหัวมันแห้งเอาหัวแห้งมันจะกดยาก
เฮ้ย
ฉีดวัคซีน
เฮ้ยแตงไม่ไม่ชอบเข็มว่ะ
น่ากลัวเติร์กนะ
โอ้ย โอ้โหแตงมันแหลมมาก
เด็กๆอย่าทำตามนะครับผมให้พ่อแม่ทำตามได้ มาเล่นมาเล่น
โอ้ย
นิ่งๆนะอย่าขยับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยจะพึ่งดิให้ความภาคใจจริงๆว่ะ
แป๊บเดียวตั้งแค่เนี่ยถึงมิดแค่นี้เอง
โอ้
มาเล่นเล่น
นี่จิ้มหรือฆ่ากูเลยเวน อุ้ย อ๋อโอ้ย
โอเคอันนี้ไม่แห้งนะ
อ้าว
<laughs> น่าจะแห้งแล้ว
โอ้ย
ออกแล้วออกแล้วเห็นไหมทุกคน
โอ้ยหน้ากูดึงหน้ากูจนหน้ากูย่นหมดแล้วเนี่ย
อืมเห็นไหม
อุ้ยแตง
หัวสิวหลุดออกมาเลยเนี่ย
อุ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย
อันนี้คือเหมือนแบบนึกถึงบ่อน้ำที่มีความสกปรกแล้วคือน้ำออกมาหมดแล้วเราพร้อมที่จะเอาทุกอย่างลงไปได้แล้วนะครับมาต่อไปอันนี้
อุ้ยอันนี้เจ็บมากเลยอ่ะ
อุ้ย เห็นปะ
โอ้ยอันนี้เจ็บจริงอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ย
อุ้ยนี่ไงอุ้ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างดูทุกคนดูนะนี่คือตัวอย่างที่เลวนะมันกินเนื้อจนหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยมันเลยแห้งแล้วดูนะทุกคนดูนี่นะ
โอ้ หน้ากูก็เป็นรูอย่างเงี้ย
ก็แกทิ้งสิวไว้นานทุกคนดูเนี่ยมันวะข้างในเนี้ยมันเป็นรูแล้วแล้วคือมันเป็นแห้งแล้วซึ่งคุณไม่สามารถที่จะกลับมาได้อีกนะถ้าเกิดว่ามันนานเกินไปคือเนื้อสิวมันแห้งเพราะอะไรเพราะมันกินเนื้อจนหมดไม่มีไขมันไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรที่สามารถกินได้แล้วไงเข้าใจปะเนี่ยดูดิเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเนี่ยขนจมูกคือไม่คิดจะตัดมันขึ้นเลยเหรอการที่มันสูสิวมันเป็นสิวใช่ปะ
สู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 
สู้แล้วมาสู้เลยเมื่อเฮ้ สมมติสิวเงี้ยแล้วมันแบบมันหลุดออกมาเองอะแสดงว่ามันกินเนื้อตอนนั้นจนหมดแล้วมันเลยหลุดออกมาเองมัน
แต่มันกระเด็นเลยนะเว้ย
หมายถึงว่าไอ้สิวเหรอ
น้ำลายมึงกระเด็นเลยลงสูเลย
เห็นไหมเนี่ยมันเป็นแห้งมันแห้งไปหมดแล้วเนี่ยแล้วมัน
มันแห้งไปหมดเนี่ยมีโอมาเนี่ยกูเป็นคนที่ไหนเนี่ย
มันก็มีรูในยังไง โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวตั้งใจให้เติร์ไปใช้เตียวเต็มสิวมา อ๋อ
อ๋อสบายกูไหมล่ะโอ้ย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวให้เติร์ไปใช้เตียวเต็มสิวได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
โอ้ยอ๋อโอ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้เจ็บมากโอ้ยเจ็บจริง
ครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็จะอัปเดตนะพี่เพิ่งออกมาดีไม่ถึงคิวทุกคนครับตอนนี้นะครับผมจะอัปเดตหน้าเตยนะครับซึ่งจะบอกว่ามันปิด มันปิดคลิปได้เลยวันนี้ทุกคนเพราะว่าตอนแรกกะว่าเออจะมาอัปเดตหน้าแล้วจะให้ดูหน้าเตยก่อนหน้าเตยเป็นยังไงนะครับหลังที่ใช้แค่ไม่ถึงสองวันนะทุกคนนะแล้ววันที่สองคือวันนี้ทุกคนคือตอนนี้ประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าเตยจะเป็นยังไงนะครับอ่าเตยเตยตาใหญ่ขึ้นปะเนี่ย
นิดหน่อยช่วงนี้ไปทำบิ๊กอายมา
ดีๆโอเคครับทุกคนคือจะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะว่าสิวเติร์กอะฝั่งเนี้ยทุกคนอันนี้คือผลแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับทุกคนคือสิวปูดๆคือหายไปเลยเว้ยแล้วคือตัวเนี้ยเห็นปะมันเรียบเลยทุกคนถ้าทุกคนดูจริงๆอะมันเรียบไปเลยเว้ยทุกคนแล้วมันเป็นแค่รอยที่เรากดไปเมื่อวานนะนิดหน่อยมาอัปเดตเนี่ยว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ใช้ตัวยันฮี Acne Cream ไปจะบอกว่าได้มีของในเซเว่นนะเติร์กรู้ปะแต่แค่ชอบมากแต่แค่ไม่รู้
จริงป่ะ หืมกินแล้วเนี่ย
อ๋อกี่ขยี้อะ
ไข่เหี้ยเนี่ย
โอเคอ่ะพูดมา
ก็ตอนแรกที่ทาไปแรกๆนะมันก็ดีนะมันเหมือนมันซึมเข้าไปที่ผิวด้วยนะ
ซึมไงเอ้ยกูเล่นกูเล่นแล้วกูเล่นแล้ว
<laughs> มันซึมเข้าไปที่ผิวแล้วกลิ่นมันก็ไม่ได้แรงมันก็เป็นยาเหมือนแบบยาทั่วไปแต่กลิ่นแรงมากเลยกลิ่นเตามึงเนี่ย
อ๋อกลิ่นไม่แรงเลยเหรอ
<laughs> ไม่แต่ว่าแบบพอมันทาเข้าไปใช่ป่ะมันรู้สึกแบบชุ่มอ่ะ
แต่มันเนียนอันนี้มันมันเนียนไปเลยอะ
แต่คือตอนนั้นอะตอนมืดๆมันเหมือนเป็นสิวหัวหนองตรงแถวๆตรงเนี้ย
อ้าวแล้วแกไม่กดเหรอ
ไม่ก็ทาไปเลย อ้าว
มึงต้องกดสิว
อ้าวก็เจลแต้มสิวก็มันก็ต้องเป็นสิวทุกทุก
มันไม่เห็นมาให้มาให้นักกดอ่ะ
มึงหลับ
อ๋อดึกแล้วเหรอ อันนี้คือไม่ถึงหนึ่งวันตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่นี่ตรงแถวๆเนี้ยเนี่ยเนี่ยเม็ดเล็กเนี่ย
อ๋อเออนี่มันแห้งเห็นแล้ว
มันดีมากเว้ยมันเหมือนวูล์ฟเวอรีนอะเข้าใจคำว่าวูล์ฟเวอรีนป่ะ
มันสร้างเนื้อใหม่ได้เลย
X Factor อย่างนี้เลย
เฮ้ยอันนี้จริงอย่างที่บอกนะครับทุกคนคืออันเนี้ยแต่ไม่ได้มาอวยนะทุกคนแต่จะบอกว่าแต่เคยใช้มาก่อนแล้วซึ่งเตอก็บอกไม่เคยใช้แน่นอนไม่ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะแต่ตัวเนี้ยเมื่อก่อนตัวนี้เป็นหลอดแต่ว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะเขามาจากโรงพยาบาลยันฮีเลยคือได้มาจากทำมาจากฮีเลย
หรอ ทันทีเลยเหรอ
ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่
ถ้ามันดีอย่างเงี้ยประมาณสอง
แสนแสนกว่าปะ
สองล้านกว่านะน่าจะถึงนะ
มันแพงไปขอลดลงมาหน่อย
อือ
นิดนึงอีกนิดเดียวใกล้ละ
แสนห้า
ลงอีกหน่อยเหอะกราบ ตอนนี้มึงเกรงเหมือนกันนะ
สามหมื่น
เอาดีๆเอาดี
อ่าดีดีประมาณ
เจ็ดหมื่น เอาดีเอาดี
<laughs> สองร้อยอ่ะ
สองร้อยไม่ใช่
เจ็ดสิบอ่ะตีราคาปุ๊บเลย
อ่ะบอกให้สี่สิบเก้าบาท
จริงปะ
แล้วซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาพอวันนี้จะมาปิดคลิปตังก็เข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของยันฮีนะครับสมมติทำไม
ต้องเบาๆแย่งซีน
ซึ่งบอกว่าตัวนี้เนี่ย เอาคำเคลมของเขาก่อนนะทุกคนนะเขาบอกว่าช่วยลดสิวบนใบหน้านะครับลดการติดเชื้อแบคทีเรียคือเมื่อคุณทาไปเมื่อเวลาคุณกดสิวปุ๊บเนี่ยบางทีอะคราบน้ำหนองหรืออะไรเงี้ยมันยังอยู่ในตัวสิวอยู่สมมติเรากดสิวใช่ปะถ้าสมมติบางคนกดแล้วสิวมันขึ้นมาคราบหนองยังอยู่ทำให้มันเกิดอาอักเสบขึ้นมาอีกแต่ตรงนี้มันจะเข้าไปช่วยชำระล้างหรือว่าช่วยฆ่าพวกสิ่งสกปรกตรงนั้นออก
เออ เหรอไม่รู้ดีจังอะ
แล้วก็ทำให้สลายสิวพวกสิวตันด้วย
เหรอรู้ดีมาก
ไม่งั้นเปิดเว็บไงนะ
อ๋อไอเวส
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอะถ้าพูดจากความรู้สึกจริงๆตอนที่เคยใช้นะทุกคนคือพวกนี้ต้องกดสิวนะทุกคนถ้าอยากสิวหายแบบภายในไม่เกินสองวันอะกดสิวปุ๊บยันฮีทาแต้มปุ๊บคือจบเลย
ยันฮีนี่ที่เขาทำศัลยกรรมใช่ปะ
ใช่ยันฮีเอ้ยรู้ได้ไง
เฮ้ย
จริงจริงตั้งชอบนะคือจริงๆมันหาซื้อง่ายแต่เมื่อก่อนอะต้องพูดจริงนะมันหาซื้อยากนะมันเป็นตอนที่หลอด
ไม่ ไม่แต่ว่ามาซื้อได้ที่เซเว่นอย่างเดียวถูกปะ
ๆมันมีขายที่ ซี เจ ด้วย ซี Express แต่ว่าแต่ก็ซื้อที่เซเว่นคือจริงๆว่าเซเว่นมันง่ายแต่ ซี เจ ก็ง่ายถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆ ซี เจ มันก็มีเยอะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ขึ้นนะ ซี เจ อ่ะ
ซี เจ อะไรอะ
ซี เจ ที่ใส่เป็นกางเกงอ่ะ
อ๋อนั่นมัน เจ เจ อ่ะทุกคนจะบอกว่านี่นะครับผมก็คือนี่คือการทดลองของเติร์กแต่ทุกคนคิดว่าเอ้ยคลิปจบง่ายๆอย่างนั้นเหรอฝันคือไอ้หนูทุกคนเห็นมันนี้หรือเปล่ามันยังเป็นที่นูและมีรอยแดงนะครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ยเติร์กดีแตงมากครับเหรอเดี๋ยวดูทาคืนนี้พรุ่งนี้ปิดคลิปกันนะครับผมแต่ว่าขอบคุณเติร์กนะครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
ก่อนจะไปนี่คือขอฝากช่องได้ปะ
ก็เห็นมึงฝากช่องอยู่ในตอนที่มึงใช้ด้วย
ฝากอีกรอบหนึ่งไป
อ่ะเอางี้ทุกคนฝากติดตามเติร์กเลยนะครับผมใครที่ชอบเล่นเกมใครที่อปัตตเยอปัตติเทเทนะโอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ก็ยังไม่ได้เรียกชื่อช่องเลยพูดชื่อช่องเลย
อ่ะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้ตะกิเช่ตรงนี้นะครับ
อันนี้จะเป็น YouTube นะครับส่วนตรงนี้จะเป็น Facebook นะฮะ YouTube จะมีแค่สองคลิปแต่ว่าจะทยอยทำคลิปอาปาเช่
นะทุกคน
ปฏิเทศ
เติร์กไม่เล่นแต่ไม่อยากเล่นคือแตงอาปัด
คือกูไปกูไปได้แล้วใช่ ปาเช่ อย่างสีเหลืองได้ปะ
เติร์กไม่เอา
อย่าง yellow
แมงโก้เฮ้ย
อย่าง
เออแต่ไม่ใช่คนตลกก็จะสมุดมาถือมือให้ตัวทีมไหม
สีเหลือง
แมงโก้ อะ yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้
ชุดชั้นใน
วาโก้
ไปเวส
คนนี้เจอกันนะครับผมนี่วันนี้จะเจอเลยเติร์กดีแต่งต้องดีด้วยไม่งั้นขอไม่จบแค่นี้แน่ๆตรงนี้น่ากุมันเหมือนกันนะบ๊ายบายครับ Good morning นะครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับจะบอกว่าทุกคนดูดิมันจางมากเห็นไหมต้องบอกแล้วมันจางมากทุกคนคือยันฮีเนี่ยอย่างที่บอกพันแต้มอ่ะมันเป็นตัว rare ของตั้งจริงในเซเว่นนะครับผมถือว่าเปิด อี พี หนึ่งมาเป็นแบบตัว rare ในเซเว่นที่แบบ rare จริงๆทุกคนว่าทุกคนควรจะมีติดไว้นะครับไปสี่สิบเก้าบาทนะทุกคนนะเฮียก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้ง่วงมากครับนอนต่อก่อนตอนนี้เช้ามากทุกคนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายนะครับฝากของ rare นี้ไว้ด้วยนะฮะบ๊ายบาย